คุณรู้ไหมครับว่าสับปะรดหนึ่งต้น เส้นใยในกาบใบของมันสามารถนำมาทำเป็นกระดาษจากเส้นใยของสับปะรด และตัวเปลือกของมันสามารถนำมาผสมและรวมกันเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์ได้ หรือกระทั่งการทำโต๊ะจากสับปะรดก็เป็นไปได้เช่นกัน ทั้งหมดนี้เกิดจากไอเดียที่จะพัฒนาและต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้มีความเป็นไปได้ที่มากกว่าเดิม อย่าหยุดพัฒนาตนเองและก้าวเดินไปพร้อมกับเรา กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม สวัสดีครับ พี่น้องชาวลำปางและจังหวัดใกล้เคียงกันทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีโครงการดีๆ มาฝากให้กับทุกคนกันนะครับ และจะขอเชิญผู้บรรยายพิเศษ มาช่วยชี้แจงโครงการนี้ให้กับทุกท่านฟังกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ออมนะคะ วันนี้จะมาเป็นผู้ชี้แจงโครงการให้กับทุกคนเองค่ะ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวลำปางและจังหวัดใกล้เคียงทุกท่าน สมัครเข้าร่วมโครงการดีๆ ของศูนย์วิจัยและพัฒนาวัสดุอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของจังหวัดลำปาง ภายใต้โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ด้วยวัสดุ composite จากวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร โดยเราจะนำเศษวัสดุเหลือทิ้งจากการทำการเกษตรมาพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ไม่ต้องนำไปทิ้งให้เสียเปล่านั่นเองค่ะ นอกจากพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้ว ยังจะได้รับการพัฒนาบรรจุภัณฑ์อีกด้วยนะคะ โดยเราจะออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้มีความสวยงาม ทันสมัย และสอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ที่พัฒนานั่นเองค่ะ ทั้งนี้เราก็จะมีการโปรโมทผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนาผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อเพิ่มโอกาสแก่ผลิตภัณฑ์ และยังมีสิทธิ์ได้เข้าแข่งขันเพื่อชิงรางวัลด้วยนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของผู้สมัครนั่นก็คือ ต้องเป็นอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป อุตสาหกรรมอาหารแปรรูป และอุตสาหกรรมต่อยอดซัพพลายเชน ทั้งวิสาหกิจขนาดกลาง ขนาดย่อม และผู้ประกอบการโอท็อป โดยโครงการนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ฟรีตลอดทั้งโครงการเลยนะคะ หากสนใจเข้าร่วมโครงการสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ หรือสอบถามเข้ามาได้ที่เพจดูดีที่ไอเดีย หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะ
มาสมัครกันเยอะๆนะครับ